ในส่วนของเมล็ดพันธุ์ท่อนพันธุ์นะคะ เราไล่ลำดับแบบนี้ว่าการที่จะเตรียมการเรื่องเมล็ดพันธุ์หรือท่อนพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มข้าวข้าวโพดอย่างเงี้ยนะคะ มันอ้อย คือก่อนปลูกเนี่ยถ้าท่านทำพันธุ์ให้มันแข็งแรงสมบูรณ์ให้เพิ่มอัตราการแตกเซลล์ได้ง่ายนั้นจะช่วยเพิ่มอัตราการรอด เวลาเราเอาข้าวไปหว่าน หรือเอาท่อนมันท่อนอ้อยไปเพาะปลูกเนี่ย มันจะแตกรากไวมาก โดยการทำยังไงทราบไหมคะ ง่ายมากเลย ใช้ตัวไลออนนะคะ LION GREEN นะคะ สูตรผงของเราเฉพาะสูตรผงตัวเดียวนะคะ ใส่ 1 ช้อนตวงเนี่ยค่ะ ผสมน้ำด้วยอัตรา 20 ลิตร แช่พันธุ์ข้าวเลยค่ะ แช่พันธุ์ข้าวปลูกเลย หรือถ้าเป็น เม็ด ข้าวโพด พันธุ์ข้าวโพด ท่านสเปรย์แล้วก็คลุกพันธุ์ข้าวโพดเลย อย่างเงี้ยได้ ถ้าเป็นท่อนมันท่อนอ้อย ถ้าไม่สะดวกแช่ให้ชุบให้จุ่มลงไปในน้ำที่เราผสมตัว LION GREEN แล้วนะคะ ถ้า ไม่สะดวกชุบก็สเปรย์พ่นได้ เราดีไซน์มาให้ถนัดใช้ในทุกรูปแบบ เพราะไลฟ์สไตล์ของเกษตรกรแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน บางท่านบอกปลูกแปลงใหญ่ใช้เยอะมันไม่ถนัดที่จะเอามาแช่ ไม่ถนัดแช่ก็ชุบลงไปในอ่างในบ่อแล้วแต่ที่ท่านเตรียมภาชนะใหญ่ๆไว้ หรือไม่ถนัดอีกท่านสเปรย์เลยค่ะ เขาดูดซึมได้ง่ายตามทุกรูพรุนของพืชนะคะ นี่คือความพิเศษถ้าท่านแช่ก่อนที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์เนี่ย มันจะทำให้อัตราการแตกเซลล์สูง ซึ่งท่านจะไม่เปลืองเมล็ดพันธุ์ข้าว ไม่ต้องมานั่งซ่อมเมล็ดพันธุ์ที่หว่านไปแล้ว หรือเอาลงหลุมไปแล้วแล้วไม่งอกอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องเหนื่อยซ่อม เพราะฉะนั้นพอเราเตรียมดินแล้วก็ต้องมาเตรียมท่อนพันธุ์หรือเมล็ดพันธุ์ด้วย LION GREEN พอท่อนพันธุ์หรือเมล็ดพันธุ์เริ่มโตเป็นตัว ต้นกล้าต้นอ่อนเล็กๆ ท่านสามารถผสมทั้งกรีนและโกรใช้เลยค่ะ ต้องผสม2สูตรนะคะ ทำไมเมื่อกี้เราไม่ผสมโกรไปพร้อมกับกรีน สาเหตุก็คือว่า กรีนเนี่ยค่ะเขาเก่งทั้งระบบทั้งการให้อาหารผ่านระบบราก ผ่านระบบลำต้นและผ่านระบบใบ แต่โกรดีไซน์มาเพื่อการดูดซับที่เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพืชทางใบเป็นหลัก เพราะฉะนั้นการใช้โกรกับกรีนผสมกันเนี่ยต้องเป็นพืชที่เริ่มมีใบแล้วนะคะ ไม่ใช่พืชระยะที่เป็นท่อนพันธุ์หรือเมล็ดพันธุ์ เพราะนั้นเวลาท่านเห็นต้นอ่อนแล้วท่านสามารถใส่โกรบวกกับกรีนได้เลย ถ้ายังอยู่ในภาวะต้นอ่อนยังเล็กอยู่นะคะ ท่านใช้โดสที่เจือจางที่สุดนะคะ เช่น ปกติเราแนะนำให้ใช้2 ซีซีนะคะ สังเกตในกล่องจะมีหลอดหยดนะคะ ท่านอย่ามองว่ามันทำไมดูน้อยจัง เติมมันเยอะกว่านี้ได้ไหมนะคะ จริงๆมันคือหัวเชื้อนะคะ มันคือหัวเชื้อเข้มข้น เราถึงทำมีหลอดหยดไปให้แต่ละท่านเอาไป หยดใช้ เพราะนั้นเนี่ยคือหัวเชื้อเข้มข้น แล้วพืชที่มีขนาดเล็กหรืออยู่ในภาวะใบอ่อนต้นกล้า ใบยังเล็กอยู่เนี่ยค่ะ ท่านต้องใช้เจือจางที่สุด เช่น2 ซีซีนะคะ แล้วก็ โกร2 ซีซี กรีนครึ่งช้อน แล้วก็ผสมน้ำ 20 ลิตร ฉีดเป็นแค่ละอองบางๆเท่านั้น อย่าฉีดเปียกโชกนะคะ มันจะดูดซับเข้าไปแล้วสามารถกระตุ้นการแตกเซลล์ได้ทันที ความพิเศษของนวัตกรรมของ Lion Grow กับ Lion Green เนี่ยค่ะ มีความพิเศษคือเมื่อดูดซึมเข้าไปในลำต้นของพืชแล้ว สามารถเคลื่อนไปแตกเซลล์ได้เลยภายใน 6 ชั่วโมง ใช้เวลาโดยประมาณคือ 90 วินาทีในการดูดซึม นะคะ ใช้เวลา 6 ชั่วโมงในการแตกเซลล์ได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอการสังเคราะห์แสงนะคะ นวัตกรรมตัวนี้ไม่ได้ ผิดหลักการของการทำงานของพืช โดยปกติแล้วอะค่ะ พืชเวลากินอาหารทางราก การดูดซับอาหารทางราก กว่าจะได้เอาสารอาหารไปใช้ เขาต้องรอกระบวนการสังเคราะห์แสง ต้องรอแสงแดดมาในยามเช้านะคะ ซึ่งมันจะทำให้ได้อาหารที่สังเคราะห์แสงเสร็จแล้ว จึงจะได้อาหารแล้วค่อยเคลื่อนไปเลี้ยงเซลล์นะคะ ถ้าเป็นอาหารทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเคมี ปุ๋ยทุกชนิดที่กินทางระบบราก ต้องรอการสังเคราะห์แสงก่อน ซึ่งจะใช้เวลาเกิน 12 ชั่วโมง เกิน 24 ชั่วโมง ในบางพื้นที่ที่ไม่มีแดดออก พืชจะอดอาหาร เพราะ การสังเคราะห์แสงจะเกิดขึ้นน้อยมาก แต่เกษตรกรรอไม่ได้นะคะ เพราะการเก็บเกี่ยวการขายผลผลิตนั้นรอไม่ได้ เราจึงมีนวัตกรรม Lion Grow กับ Lion Green ทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ว่า สามารถดูดซับไปแล้วเคลื่อนไปกระตุ้นกระบวนการแตกเซลล์ได้เลยใน 6 ชั่วโมง สาเหตุที่ลัดขั้นตอนการสังเคราะห์แสงได้ เพราะ Lion Grow กับ Lion Green มีโครงสร้างโมเลกุลแบบเดียวกับโครงสร้างของโมเลกุลที่พืชสังเคราะห์แสงเสร็จแล้วนะคะ มันเหมือนเป็นการหลอกพืชว่า โมเลกุลนี้สังเคราะห์ผ่านการสังเคราะห์แสงแล้ว พืชเมื่อได้รับ Lion Grow Lion Green จึงเคลื่อนเซลล์ เคลื่อนธาตุอาหารไปกระตุ้นการแตกเซลล์ได้เลยค่ะ อันนี้คือความพิเศษของนวัตกรรมตัวนี้นะคะ แล้วความพิเศษของ Lion Grow Lion Green นะคะ มีความพิเศษ หลายรูปแบบคือ 1 เร่งอัตราการแตกเซลล์ เร่งเขียวเร่งโตเพิ่มคลอโรฟิลล์นะคะ เพิ่มปริมาณการสะสมแป้ง สะสมน้ำตาลในต้นนะคะ แล้วก็เขาจะช่วยไปกระตุ้นอัตราการหายใจของพืชได้ดีมาก เพราะฉะนั้นพืชเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในระยะไหนก็ตาม เช่นระยะที่ เป็นระยะพืชเล็กนะคะ ที่ต้องการการแตกรากขยายกอแตกกิ่งแตกยอด ยิ่งต้องใช้ LION GREEN LION GROW นะคะ แล้วอัตราการใช้ก็อย่างที่บอก ถ้าต้นเล็กลดโดสให้เจือจาง ถ้าต้นใหญ่นะคะ ท่านสามารถใส่ไปได้ที่ 1 ช้อนต่อ 20 ลิตรนะคะ หรือ5 ซีซีต่อ 20 ลิตร ผสมกันได้เลยค่ะ ในส่วนของ LION GREEN LION GROW นะคะ ผสม 5 ซีซีต่อ 20 ลิตร LION GREEN 1 ช้อนต่อ 20 ลิตร ได้เลยสำหรับพืชใหญ่ แล้วเวลาที่ท่านจะฉีด ท่านฉีดเป็นละอองฝอยบางๆก็เพียงพอแล้ว เนื่องจากมันจะสามารถทำให้กระบวนการดูดซึมอะค่ะ สามารถดูดซึมได้ง่ายได้สะดวกนะคะ พยายามอย่าฉีดแบบเปียกโชก เพราะมันจะทำให้ใบพืชเสี่ยงกับอาการใบไหม้ สาเหตุที่ใบไหม้ไม่ได้เกิดจาก LION GREEN กับ LION GROW เป็นพิษ LION GREEN LION GROW เนี่ย สกัดจากวัตถุดิบธรรมชาตินะคะ จากกลุ่มของพวกสาหร่ายจากกรดฮิวมิกที่สกัดมาจากฮิวมัสนะคะ มาจากกระดูกสัตว์ เช่นกลุ่มปลาทะเล แล้วก็ สกัดมาจากสารแร่ธาตุที่เป็นกลุ่ม แร่ธาตุที่อยู่ในเหมืองแร่ อย่างเช่น กลุ่ม จะมีกลุ่มมีทั้งธาตุเหล็กอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีทั้ง เป็น ธาตุอาหารขนาดเล็กที่ทำให้พืชดูดซับเข้าไปแล้วได้ธาตุอาหารครบถ้วน ข้อดีของการให้ธาตุอาหารครบถ้วนกับพืชดีอย่างไร คือมันจะทำให้พืชสามารถสะสมรสชาติอาหารได้เข้มข้นขึ้น รสชาติเข้มข้นไม่พอสีสันก็เข้มข้นด้วย สีสันเข้มข้นไม่พอ ไซส์หรือขนาดจะมีขนาดใหญ่ ใหญ่ไม่พอยังเป็นไซส์ที่สม่ำเสมอด้วยนะคะ นี่คือความพิเศษของนวัตกรรมตัวนี้ เพราะฉะนั้น LION GREEN LION GROW ค่ะ มีความพิเศษคือมีธาตุอาหารครบทุกตัวที่พืชต้องการใช้ เพราะฉะนั้นเวลาให้อาหารนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่อง นวัตกรรมตัวนี้จะทำร้ายพืชไม่อันตราย แต่สาเหตุที่พืชมีอาการใบไหม้เกิดจากใบพืชมีธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่งคือไม่สามารถกินธาตุอาหารที่เข้มข้นเกินไปได้ เขาจะดูดซับได้ทีละน้อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องช่วยเมื่อเรารู้ธรรมชาติของพืชตรงนี้แล้ว ช่วยให้ในปริมาณที่อ่อนๆสำหรับท่านที่ต้องการให้อาหารถี่ๆเช่นอยากให้ทุกสัปดาห์ เพราะมีกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มปลูกพืชอายุสั้น เช่นกลุ่มผักสวนครัวนะคะ พริกมะเขืออย่างเนี้ยที่ต้องให้อาหารพืชบ่อยๆทุกสัปดาห์ เพราะว่าต้องเก็บเกี่ยวบ่อยๆโตไวเก็บเกี่ยวง่าย เก็บเกี่ยวบ่อย ท่านก็ใช้ให้โดสอ่อนลงอีกครึ่งหนึ่งนะคะสำหรับท่านที่ใช้อยู่ที่ครึ่งช้อน หรือ5 ซีซีแล้วก็ต้องลดเหลืออย่างน้อย 2 หรือ 3 ซีซีสำหรับท่านที่จะฉีดทุกสัปดาห์ ง่ายแค่นี้สำหรับท่านที่จะเอาไปใช้งานนะคะ ถ้าท่านใด ถ้าเป็นวิธีการฉีดปกติให้ฉีดอยู่ที่ 15-30 วัน แต่สำหรับกลุ่มพืชผักสวนครัวที่มีความนิยมให้อาหารพืชทุกสัปดาห์ ท่านแค่ลดโดสลงกึ่งหนึ่งเท่านั้น แค่นี้เองค่ะ เพื่อให้ อัตราการดูดซับไปใช้ได้พอเหมาะพอดี ไม่จำเป็นต้องให้เข้มข้นเกินไป นี้คือวิธีการหนึ่งที่ช่วยให้เกษตรกรประหยัดการให้อาหารพืช ประหยัดการให้ปุ๋ย แถมยังสามารถ ทำให้พืชอะค่ะมีความแข็งแรงสมบูรณ์และมีภูมิต้านทานโรคได้ด้วยนะคะ นี่คือความพิเศษ เพราะว่า Lion Green Lion Grow เนี่ยมันมีเอนไซม์นะคะ มีเอนไซม์ที่จะไปกระตุ้นเอนไซม์ที่อยู่ในต้นพืชได้ด้วย มันจะเป็นกระบวนการของพืชเสริมพืช ธรรมชาติเสริมธรรมชาติ เพราะนวัตกรรม Lion Green กับ Lion Grow เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นใครที่ มีการผลิต พืชผักปลอดสารพิษนะคะสองตัวนี้จะไม่มีสารตกค้างในพืชหรือในผักเลยนะคะ หลายท่านก็เอาไปใช้ในระบบไฮโดรโปนิกนะคะ การปลูกแบบไฮโดรโปนิก ใส่ไปในน้ำไหลหรือรางน้ำได้ นี่คือความพิเศษของนวัตกรรมตัวนี้ สามารถดูดซึมเข้าได้แม้ไม่ใช่ทางใบ เช่น รูพุนกลางลำต้นก็ดูดซึมได้ ระบบผ่านทางระบบราก ผ่านทางระบบใบได้หมด เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้สูงแค่ไหน ที่ท่านไม่สามารถปีนไปให้อาหารทางใบได้ เช่นต้นยางนะคะ ก็สามารถให้ทางลำต้นได้ นี่คือความพิเศษนวัตกรรมนะคะ สามารถดูดซึมเข้าได้ทุกจุดที่มีรูพุนของลำต้นพืช อันนี้คือความพิเศษ แล้วหลังจากที่ดูดซึมไปแล้วเขาจะไปบำรุงและฟื้นฟูเซลล์ท่อน้ำเลี้ยงให้ด้วยค่ะ นี่คือความพิเศษ ยิ่งท่อน้ำเลี้ยงสมบูรณ์ ยิ่งดูดซับธาตุอาหารได้ดี ยิ่ง เคลื่อนย้ายธาตุอาหารไปเลี้ยงในส่วนต่างๆของพืชได้อย่างดี มีประสิทธิภาพ เพราะนั้น ไม่ว่าท่านจะใช้ เคมีภัณฑ์ชนิดไหนกับพืชอยู่ก็ตาม ยกตัวอย่างในหลายพื้นที่เกษตรกรยังใช้เคมีภัณฑ์เช่น พวกยาฆ่าเพลี้ย ยาฆ่าหนอนกับต้นพืชอยู่ อย่าขาดการใช้ LION GREEN LION GROW ท่านสามารถผสมไปพร้อมกับยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนได้เลยนะคะ ไม่ต้องเปลืองงบประมาณในการฉีดยาฆ่าเพลี้ย1ครั้ง ให้อาหารเสริมพืช1ครั้งไม่ต้องค่ะ เทคนิคง่ายๆ เวลาท่านจะผสมกับยาเคมีต่างๆ อันนี้เรานอกจากจะทำให้พี่น้องเกษตรกรประหยัดงบแล้ว ยังช่วยให้เรื่องประหยัดเรื่องเวลา และประหยัดค่าจ้างค่าแรงในการ ทำแปลงเกษตรด้วย คือสามารถผสม LION GREEN LION GROW กับเคมีภัณฑ์ต่างๆ ที่ท่านต้องฉีดพ่นได้ค่ะ ตัวนี้จะมีนวัตกรรมพิเศษตัวหนึ่งในการที่จะดึงยาฆ่าแมลงไปเคลือบได้ทั่วถึงด้วย เขาจะมีกระบวนการที่เรียกว่า เขาเรียกตัวนำพาค่ะ เขาจะมีตัวนำพาที่จะทำให้ไปเพิ่มประสิทธิภาพของยาฆ่าแมลงนั้นๆได้ด้วย แต่เทคนิคนะคะ ย้ำนะคะ เทคนิคการผสม ถ้าท่านจะเอาไปผสมกับยาเคมีภัณฑ์ต่างๆ ที่ใช้ในแปลงอยู่แล้ว ท่านต้องชงทีละอย่าง หรือผสมทีละอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ผสม LION GREEN นะคะ ในถัง แล้วก็ผสมใน LION GROW ในถังเล็กๆ หรือถ้าไม่ถนัดผสมในถังเล็กๆ ท่านใส่ในขวดโพลาริสเขย่าเลยค่ะ แล้วก็ท่านก็ผสมเคมีภัณฑ์ในถังเล็กๆเหมือนกัน แล้วค่อยไปผสมรวมกันอีกครั้งหนึ่งในถังใหญ่ ง่ายแค่นี้ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เทคนิคที่ทำให้การดูดซับได้ดี เป็นการกระตุ้นประจุไฟฟ้าที่อยู่ใน LION GREEN LION GROW ค่ะ ยกตัวอย่างว่าบางท่านที่ผสมในถังเล็กๆเนี่ยค่ะ ท่านตี LION GREEN เสร็จแล้ว ท่านผสมอีกถังหนึ่งในถังเล็กๆด้วย LION GROW และก็ผสมเคมีภัณฑ์ที่เกษตรกรจะใช้อีกถังหนึ่งก่อนไปผสมถังใหญ่เหตุที่จะให้ทำอย่างนี้ เนื่องจากว่าใน LION GREEN LION GROW มีประจุไฟฟ้า การเขย่าหรือตีแรงๆจะเป็นการเพิ่มปริมาณประจุไฟฟ้า และประจุไฟฟ้าตัวนี้ดีอย่างไร นี้คือนวัตกรรมที่ เขาเรียกว่า ระบบอีออน ระบบอีออนตัวนี้ค่ะ คือการที่เพิ่มการ ประสิทธิภาพในการดูดซับธาตุอาหารของพืช มันจะไปกระตุ้นตัวนำพาที่พาสารอาหารเข้าไปได้ลึกขึ้น กระตุ้นการดูดซับธาตุอาหารได้เพิ่มขึ้น คือพืชจะกินเก่งขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งท่านผสมให้มันแตกตัวดีก่อนไปผสมรวมกันดีเท่าไหร่ พืชของท่านจะได้ประโยชน์มากๆนะคะ นี่คือความพิเศษ นวัตกรรมของเราใช้เทคนิคแบบนี้ทุกตัวนะคะ ถ้าจะเอาไปผสมกับหลายๆตัว จะช่วยให้ เรียกว่าไม่มีส่วนเสียส่วนตกค้าง หรือไม่มีส่วนทิ้งถ้ามีฝนตก ทันทีหลังจากที่ท่านให้ปุ๋ยไปแล้ว LION GREEN LION GROW เนี่ยแหละค่ะ จะดูดซึมเข้าไปภายใน 90 วิ เพราะฉะนั้นในกลุ่มเกษตรกรที่ กลัวว่าฝนจะตกชะใบหลังจากให้ปุ๋ยไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะภายใน 90 วิเขาดูดซับไปแล้ว เริ่มกระบวนการเคลื่อนไปแตกเซลล์ เริ่มเอาไปใช้งานตามจุดต่างๆของพืชแล้ว เพราะฉะนั้น นวัตกรรมตัวนี้ทำมาเพื่อตอบโจทย์ พี่น้องเกษตรกร ในทุกพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่ดินดีหรือดินไม่ดีก็ตาม อย่างบางท่านเวลาเอาไปใช้ในพื้นที่ที่ดินไม่ดีนะคะสำหรับพื้นที่ที่ยังไม่ได้ปรับปรุงบำรุงดิน สามารถใช้ LION GREEN กับ LION GROW ก่อนได้เลย เพราะถ้าเป็นพื้นที่ที่ดินไม่ดียังไม่สามารถฟื้นฟูระบบรากได้ ทางรอดของพืชคือต้องให้ LION GREEN LION GROW ค่ะ เพื่อให้อาหารทางใบทดแทนที่รากไม่สามารถดูดซับอาหารได้ พืชจึงจะรอดและให้ผลผลิตต่อได้เต็มที่นะคะ แต่ถ้าเกษตรกรได้ใช้ตั้งแต่ไลออนซอยแล้วต่อด้วยกรีนโกรแล้ว บอกได้เลยค่ะว่าพืชของท่านน่ะจะแข็งแรงพร้อมที่จะให้ผลผลิตได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ